ภาพรวมแนวโน้มทั้งหมดกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดครับ คุณณัฐธีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอรชุน คุณนิชินาถ
สวัสดีค่ะ
ครับผมตลาดทองคำในช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
ช่วงเดือนวันแม่เนี่ยฮะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำเดือนที่แล้วนะก็เป็นอีกเดือนที่ราคาทองคำมีการปรับขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำอย่างในตลาดโลกนะถือว่าทั้งเดือนในเดือนสิงหาคมก็มีการปรับตัวขึ้นประมาณ ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณ เจ็ดสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์จากระดับประมาณ หนึ่งพัน ตอนเปิดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ยี่สิบหก เหรียญนะคะก็มาปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็แกว่งตัวในเดือนก็ เคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูเป็นราคาทองคำใน บ้านเรานะจะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะจากที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะคะจากตอนนั้นราคาทองคำก็อยู่ต่ำกว่าระดับ สองหมื่น บาทนะคะก็มีการขึ้นมานะคะแล้วก็ปิดของเดือนสิงหาคมที่ระดับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็มีการปรับตัวขึ้นมาเกือบ สองพัน บาทนะคะก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆซึ่งตรงนี้นะต้องบอกว่าราคาทองคำในบ้านเราที่มีการปรับตัวขึ้นมามากกว่าราคาทองคำในตลาดโลกนะเนื่องจากค่าเงินบาทด้วยนะที่ถือว่าอ่อนค่ามาค่อนข้างมากจากตอนต้นเดือนสิงหาคมนะคะอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะแล้วก็อ่อนค่ามาหลุด สามสิบสอง บาทขึ้นมาแล้วก็มายืนที่ระดับประมาณ สามสิบสองบาทสิบกว่าสตางค์นะคะซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำในบ้านเราปรับขึ้นด้วยนะคะแต่ว่า
ครับ
สาเหตุที่ราคาทองคำในตลาดโลกมีการปรับตัวขึ้นในเดือนที่แล้วนะถือว่ามีหลากหลายปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็น ปัญหาความรุนแรงทางด้านอียิปต์นะคะที่จะมีการขับไล่ประธานาธิบดีทางอียิปต์นะคะตรงนั้นก็มีจลาจลในเมืองนะคะแล้วก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นแล้วก็ราคาทองคำปรับตัวขึ้นด้วยประกอบกับทางด้านซีเรียนะคะข่าวล่าสุดที่ ถือว่าทั้งทางภาคชาติทางตะวันตกนะคะสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางอังกฤษที่ว่าจะมีสงครามกับทางซีเรียไหมนะตรงนั้นก็มีความวิตกกังวลแล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นด้วยค่ะ
ครับ อันนี้คือเป็นแนวโน้มด้วยนะ ตลอดทั้งเดือนนี้ จะขึ้นไปมองโดยโดยโดยสถิตินี้เป็นยังไงครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างเดือนที่แล้วการปรับตัวขึ้นนะ มีทั้งแยกทั้งทางสถานการณ์ความไม่สงบต่างๆนะคะรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่ออกมาแย่นะคะก็เลยมีทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาด้วยนะคะแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
สำหรับเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าสถานการณ์ความไม่สงบนะคะเริ่มจะดูมีความคลี่คลายมากขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะหลังจากที่ประธานาธิบดีของทางสหรัฐอเมริกานะคะนายโอบามาก็ได้มีการ บอกว่าอาจจะต้องขอการรับรองจากทางสภาคองเกรสซึ่งเราอาจจะต้องติดตามกันต่อในวันที่เก้านะคะที่จะถึงนี้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการคาดการณ์ว่าอาจจะไม่อนุมัติตัวการเข้าโจมตีในในตรงนั้นนะคะก็เลยทำให้ตรงนี้ก็เลยคลายความกังวลไปแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาบ้างนะคะหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเดือนนี้ก็ยังมองกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะซึ่งถ้าคำนวณเป็นเงินบาทนะประมาณสามสิบสองบาทกว่าๆนะคะก็จะตกราคาทองคำแท่งอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่น บาทจนถึง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
อืมครับผมเพราะฉะนั้นเดือนนี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของท่าทีสหรัฐสงครามในซีเรียเป็นตัวกดดันตลาดมากที่สุดไหมครับหรือยังมีตัวอื่นอีกไหมฮะ
ค่ะสำหรับในเดือนนี้นะคะจริงๆก็คือการปรับตัวขึ้นของทองคำที่ปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องสองเดือนติดต่อกันนะหลังจากที่ไปทำจุดต่ำสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะจะเห็นได้ว่ากรอบการเคลื่อนไหวในเดือนนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเพราะว่าเนื่องจากมีประเด็นที่ต้องติดตามในช่วงกลางเดือนนะคะวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนที่มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของทางสหรัฐนะซึ่งถือว่าเป็นประเด็นหลักมาตั้งแต่ต้นปีทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะประเด็นทางด้านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตัว คิว อี นะคะว่าจะมีการปรับลดขนาดไหมนะคะถ้าเกิดว่าในการประชุมครั้งนี้ทางสหรัฐมีการปรับลดขนาดลงมานะคะในตัวมาตรการ คิว อี ก็จะเป็นผลลบกับราคาทองคำแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลงได้นะคะแต่ว่าในทางตรงข้ามนะคะถ้าเกิดว่า เฟดยังคงยืนยันว่าจะยังไม่มีมาตรการยังไม่กลับไม่ปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นผลบวกกับราคาทองคำแล้วก็อาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมองกรอบการเคลื่อนไหว ในเดือนนี้ที่ระดับ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะตรงนี้แล้วก็น่าจะยังคงไซด์เวย์ตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะกลับ สิ้นสุดทิศทางขาลงแบบก่อนหน้านี้ที่มาในระยะยาวนะคะก็ต้องให้ทะลุระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญขึ้นไปก่อนค่ะ
อืมครับอย่างหุ้นนี่ก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นผันผวนหนักเหมือนกันทองคำนี่แนะนำยังไงฮะสำหรับนักลงทุนช่วงนี้ครับ
ค่ะก็สำหรับนักลงทุนในช่วงนี้นะคะก็จริงๆมีประเด็นที่ต้องติดตามหลากหลายไม่ว่าความตึงเครียดในทางชาติตะวันออกกลางนะคะการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงกลางเดือนนี้นะแล้วก็มีประเด็นทางด้านเงินบาทด้วยที่อ่อนค่ามานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้นักลงทุนใช้ความระมัดระวังในการลงทุนทองคำนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะรวมถึงในนักถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะก็ให้ติดตามข่าวสารแล้วก็ trading ตามกรอบแนวรับแนวต้านนะคะที่ให้ไว้ในแต่ละวันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะอาจจะทยอยสะสมทองคำในในช่วงจังหวะแนวรับหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวรับที่ให้ไว้ หนึ่งพั สามร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะอาจจะทยอยซื้อทองคำประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะก็อาจจะแนะนำสะสมก็ทยอยสะสมนะคะแล้วก็ถ้าราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปบริเวณแนวต้านต่างๆนะคะอย่างไม่ว่าจะเป็นที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญที่บอกนะคะหรือว่าที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญก็อาจจะปิดทยอยทำกำไรออกมาตามแนวต้านหลักๆด้วยนะคะก็ถือว่าให้เข้าออกให้เร็วขึ้นนะคะก็จะเหมาะกับกลยุทธ์การลงทุนสำหรับทองคำในปีนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้ทางบริษัทเรามีอะไรพิเศษสำหรับนักลงทุนบ้างไหมฮะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะจริงๆเราก็มีสัมมนาอย่างต่อเนื่องนะคะสม่ำเสมอสำหรับตัวการลงทุนในกับคลาสสิโกนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นก็สามารถสะสม point นะคะแลกของรางวัลไม่ว่าจะเป็น gift voucher ต่างๆนะคะแล้วก็มีไปเที่ยวสถานที่ต่างๆก็มีนะตรงนี้ก็สามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ทาง Classic Gold Futures ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณณัฐธีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐธีจุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของราคาทองคำแล้วก็เป็นคำแนะนำยังไง น่าสนใจแบบนี้ลองดูเพิ่มเติมได้นะครับของ Classic Gold Future เขาก็จะมีเว็บไซต์ให้เข้าไปหรือไม่ก็ไปสอบถามได้ที่นั่นเขาจะมีกลยุทธ์บางทีก็มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมการหาข้อมูลในการลงทุนด้านทองคำครับ